โอเคครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมกลับมากับช่อง mallikagroup เกมแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ในซีรีส์ของ อายุน้อยร้อยบาทที่อายุน้อยร้อยล้านเอง มีการเล่นมุกกันนะนะอายุน้อยร้อยล้านนั่นเองนะครับผมโอเคนี่ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 6 แล้วนะตอนนี้ผมก็ฟาร์มเงินได้อยู่ประมาณ 490,000 นะครับผมนะการฟาร์มเงินผมก็ประมาณนี้เลยนะยืนคนเดียวได้ทั้ง3ที่คิดเงินนะ สามเคาน์เตอร์แหละนะครับผมนะแค่วันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมาขยายร้านนะให้มันใหญ่มากขึ้นนะครับผมนะทั้งขยายร้านแล้วก็เพิ่มจำนวนพัสดุอุปกรณ์เนี่ยที่เก็บของมาดูของเราเต็มมากๆนะครับผมขณะที่นี้ก็แทบจะไม่พอแล้วนะครับผมนะ โอเคป่ะก่อนอื่นเราต้องจ้างคนมาเป็นแคชเชียร์ก่อนนะผม3 คน ไปเป็นแคชเชียร์เลย โอเคแต่ก่อนที่เราจะไปสร้างนะเราไปดูคนรอบๆข้างเราก่อนนะเป็นประเพณีของช่องเรานะก่อนเราไปสร้างอะไรเนี่ยเราต้องดู บ้านรอบๆร้านรอบๆบ้านเราก่อนว่า แต่ละบ้านเนี่ยนะมีอะไรบ้างนะผมนะมาดูบ้านนี้นะผมนะเหมือนกับว่าเป็นป้าย 5,000 แล้วก็เป็นถนน 5,000 นะครับผมเขาสร้างหลังคา ยังไม่เสร็จเขาสร้างกำแพงนะ มีโทรศัพท์ iPad แล้วก็เครื่องเล่นเกมอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีเครื่องคิดเงินอัตโนมัติแล้วก็ที่เขายืนที่นึงเองนะครับผม มี ในส่วนของเครื่องดนตรีนะครับแล้วก็มีส่วนของแผ่นเกมนะเหมือนกับว่าเป็นสายเกมเมอร์ นิดหน่อยนะครับผมนะแบบว่าถ้าเกิดคนจะซื้อเกมก็เล่นตรงนี้ไม่มีทางเข้าเขาซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อเกมหรือว่าแบบต้องการเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์มาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับผมแต่ตอนนี้ป้า 10,000 นะถนน 25,000 นะครับผม มาดูกันว่าด้านในมีอะไรครับมีหลังคานะ มี แบงเรียบร้อยมาดูในบ้านนะตกแต่งอย่างสวยงาม มีของที่อาจจะยังไม่ restock สงสัยเขายืน AFK แน่เลยนะครับผมมีสร้อยมีอะไรนะ มีเครื่องเกมตรงนี้อาจจะเป็นของเล่นนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นอาหารแช่แข็งนะส่วนตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าที่ restock ของของเขานะครับนะแต่เขาอาจจะไม่ซื้อของไม่ของ บางอย่างก็ยังไม่ได้ถูก restock นะ จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมนะนี่ก็เป็นอะไหล่รถยนต์นะแล้วก็ มีสัตว์เลี้ยงนะ นี่สัตว์อะไรอ่ะ อันนี้คือสัตว์อะไรทุกคน น่า จะปูนะ ไม่รู้เหมือนกันนะผมนะมาเข้ามาตรงนี้ก็เป็นโซนของ <coughs> อาหารและ อาหารและขนมนะ food และ candy นะอาหารและขนม ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้เงินโอ้โหเก็บให้เขาหน่อย ครับผม ไอ้พื้นโอเคนะตกแต่งดูสวยงามนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับร้านนี้ ตรงนี้ก็เกี่ยวกับ ขนมนะนะสมุดแล้วก็แผ่นเกมนะตรงนี้เป็นอะไร ไม่ต้องตกใจเสียงนะเสียงอะไรเนี่ยคลิปนะผมนะนี่เป็นอะไรหมวกเป็นหมวกใช่ไหมเป็นหมวกเป็นเสื้อแล้วก็เป็นรองเท้าซึ่งนี้เขายังไม่ได้มา restock ของเลยนะผมแต่ตัวนี้อ๋อเขาใช้ระบบปฏิบัติการคิดเงินเองนะแบบว่า ใช้เสร็จแล้วซื้อเสร็จแล้วคิดเงินเองซะไม่มีพนักงานคิดเงินให้อะไรแบบนั้น ก็โอเคนะสำหรับร้านนี้นะครับผม สวยสวยชื่นชม ร้านนู้นไม่มีอะไรนะมาดูร้านนี้เดี๋ยว ร้านนี้เรายังไม่ได้ดู ร้านนี้เพิ่ง เข้ามาแล้วก็ออกไปแล้ว มาดูร้านนี้ดีกว่าทุกคนร้านนี้ ป้าย5,000ถนนถนน5,000นะโอ้โหเขาหลังคาอะไรมีของพร้อมร้านตัวร้านเขาดูสวยงามมากๆทุกคน นะครับผมนะเขายืนคิดตังเองด้วยนะยืนคิดตังเองด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีพนักงาน1คนด้วย ร้านเขาค่อนข้างจะคับแคบหน่อยนะ มีที่วางอะไรตรงนี้เป็นอาหารเป็นอะไรรถยนต์แล้วก็เป็น อาหารแช่แข็งนะผมนะ ที่บอกว่าเป็นห้องพนักงาน ผู้จัดการนะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ น้ำมะพร้าวเขาไม่อยู่ ไม่ขาย ตอนนี้ก็เป็น 1 2 3ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผมนะซึ่งจะมีทั้ง iPad มีทั้งโทรศัพท์และมีทั้งเครื่องเล่นเกมนะครับผม แต่ตอนนี้เป็นขนมนะครับขนมแบบเต็มที่ก็เป็นของตกแต่งเล็กน้อยนะ ตรงนี้ก็บอกว่าเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้านะมีทั้งหมวกทั้งเสื้อผ้าแล้วก็เป็นทั้งรองเท้าตรงนี้เป็นที่เก็บของเล็กน้อยด้วยนะครับผมนะก็ถือว่าสวยอยู่นะร้านเขาสวยแต่ว่าแคบไปหน่อย นะแต่ว่าสวยสวยเลยสวยเลย นะเขาชื่นชมว่าเขาจัดร้านสวยนะครับผม ประมาณนี้นะครับนะเรามาดูร้านแล้วเรามากลับมาที่ร้านเราดีกว่า ร้านเราไม่มีหลังคานะหลังคาไม่รู้สร้างใน EP ไหนแต่ EP นี้เราจะมาขยายร้านทุกคน ขยายร้านให้มันสุดๆไปเลย นะให้มันสุดๆไปเลย นะวันนี้ซื้อหมดนะเรามีเงินตั้งโอ้โห500,000นะ ซื้อให้หมด แล้วก็วางพื้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเร่งคลิปนะตอนที่วางพื้นนะครับผม โอเคทุกคนเราก็ สร้างพื้นเสร็จเรียบร้อยนะต่อมาเราก็จะเป็นวางของนะซึ่งเนี่ยเราจะวางของตรงนี้ให้เต็มแล้วก็วางของอีกเพิ่มใน อีกล็อกหนึ่งนะเพราะว่าผมกะจะตรงเนี้ยทำเป็นที่เก็บของอีกนะครับนะโอเค มาเรามาทำกันเลยดีกว่าทุกคนแต่ก่อนอื่นเราต้องย้ายของตรงนี้มาก่อนนะครับผม ย้ายแบบนี้แล้วก็ซื้ออะไหล่รถยนต์เพิ่มเติมนะครับผม เพิ่มเติมตรงนี้ก็เป็นรองเท้าเพิ่มเติมเป็นขนมเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตั้งเลยอันนี้เป็นอะไหล่รถอะไหล่รถอันนี้เป็นรองเท้าใช่ปะเอารองเท้าหมดทุกคนซื้อรองเท้าก่อน เดี๋ยวของมันฟูมากพอเรา ทำ ระบบจัดการ รีสต็อกของอัตโนมัติแบบมันใช้ได้ดีมากตรงนี้เป็นขนมนะ โอเค ต่อมาผมวางแผนว่าผมจะวางตรงเนี้ยโซนตรงเนี้ยจะวางเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะครับผมนะซึ่งจะไม่มีของตกแต่งของตกแต่งก็จะอยู่โซนนี้หมดเลยนะ ก็อาจจะเป็น อะไรเดียว วางเพิ่ม สร้อยคอไหม ตอนนี้อะไรขายดีสุดในร้านทุกคน อะไรขายดีสุดในร้าน เก็บเงินก่อน อะไรขายดีที่สุดในร้านณตอนนี้ด้วย นั่นดิ อะไรขายดีที่สุดในร้านณตอนนี้ทุกคน อัลฟาโฟร์ก็ลดไวนะเนี่ย ถ้าเกิดที่มันคุ้มค่านะก็คือสร้อยคอสร้อยคอมันคุ้มค่าและพื้นที่เก็บน้อยแล้วก็ขายได้แพง นะครับผม เรียนนี่คือวางวิดีโอเกมไว้ตรงนู้นเหมือนกัน อ่ะวางสร้อยคอต่อดีกว่าทุกคนวางสร้อยคอเพิ่มดีกว่านะครับผมโอเค วางไปเลยโอ้3เดี๋ยวก่อนอื่นนะก่อนที่เราจะวางเดี๋ยวก่อนที่เราจะวาง ผมจะบอกว่าผมจะขยายห้องตรงนี้ใช่ไหม งั้นเรามาขยายห้องตรงนี้กันก่อนเลยเราจะได้วางแผนถูกนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะลองแบบวางไอ้ที่เก็บนี่ก่อนนะเป็นแผนคร่าวๆนะครับผม เกิดว่าเป็นตรง นี้ นี้ แล้วก็ นี้ก็ได้นะวางแนวยาวไปแบบนี้ไปก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ค่อยวางตรงประตูออก นะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างกำแพงก่อนนะครับนะขออนุญาตเรื่องคลิปนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ วางมือที่เรียบร้อยนะสำหรับหลังคากับกำแพงนะครับผมโอเควันนี้เราจะมาวางเฟอร์นิเจอร์กันต่อนะครับนะสำหรับการเก็บของนะเราต้องใช้กล่องจำนวนมากทุกคน มากเลยแหละ มากถึงมากที่สุดนะครับผม ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค ไปวางไปเรื่อยตรงนี้วางแนวยาวไปเลยนะ ของมันต้องแบบเก็บเยอะๆทุกคน เก็บน้อยๆมัน ไม่ใช่ร้านนะครับ ครับส่วนตรงนี้ผมว่านะ ผมให้แค่สี่ ผมให้แค่สี่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าไอเนี้ยมันทำงานยังไง ผมให้แค่3เลยอะ ผมให้แค่3เลยอะ เพราะผมยังไม่แน่ใจว่ามันทำงานยังไงนะโอเคเดี๋ยววางกำแพงก่อนนะกำแพงนี้ก็เป็นกำแพงธรรมดานี่เลยนะเดี๋ยวมีคนถามแล้วว่าวางกำแพงนี้มันเตี้ยไปไหมแล้วร้านล่ะร้านมันต้องสูงไม่ใช่หรอเดี๋ยวนะนะเดี๋ยวก่อนร้านมันสูงแต่ร้านจะเป็นอีกกำแพงหนึ่งตรงนี้จะเป็นอีกกำแพงหนึ่งคนละกำแพงกันนะครับผม นี่คือกำแพงเหมือนกับว่าที่เก็บของนะด้านหลังตรงนี้ให้มันแบบว่าเป็นกระจกใหญ่ดีกว่านะครับผม ประมาณนี้โอเคนี่ของเราก็จะได้เก็บอยู่ประมาณเท่าไหร่มาดูกันว่า 8,700 ใบนี้สิถึงจะแบบว่าสะใจกับการเก็บของนะตรงนี้มีอันหนึ่งก็ 8,900 นะ ให้มันสะใจสำหรับการเก็บของสักหน่อยมาดูกันว่าเราจะเก็บของได้เท่าไหร่ทุกคน เอาหาไม่เจอ100 ล้านความรักความเมตตา ปึ๊บ 8,900 สะใจเลยเก็บของนี้มันสะใจ ทุยสะใจจริงๆเลย นั่นนะโอ้โห เก็บของเยอะมากทุกคน เยอะมากนะครับผม โอเคนี่ก็เป็นห้องเก็บของของเรา นะครับผม ของแบบเยอะมากนะต่อมาตรงนี้เราก็จะเริ่มตกแต่งร้านบริเวณตรงนี้เลยนะครับนะแต่เราต้องคิดก่อนว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราจะวางเนี่ยวางยังไงดี แต่วางขายของไว้ก่อน มันต้องวางแต่แนวเนี้ยมันถึงจะสวยละ หรือ ตรงเนี้ยเป็นที่นั่ง ดีกว่า ผมมีแผนทุกคน ผมมีแผนว่าตรงนี้จะเป็นแบบ ที่นั่งนะดีสุดนะครับผมนะเราขออนุญาตลองตกแต่งก่อนนะผมรู้ว่าผมตกแต่งยังไงแบบให้มันแบบดูสวยงามนะครับผม มันดูแบบมันดูไปไหมอ่ะ นี่ก็ต้องตรงนี้ทุกคนมันจะไม่เท่ากัน ไม่เป็นไร เขาก็ แบบนี้ก็ได้เลยนะสักครู่หนึ่งนะลองอะไรนิดๆหน่อยๆแบบนี้สวยกว่าเว้ย เดี๋ยวเราย้ายนี่มาตรงนี้ นี่เรากำลังหาของตกแต่งนะครับผมนะว่าจะตกแต่งยังไงดีนะ แบบนี้แหละสวย นะครับผม โอเคตกแต่งสักเล็กน้อยเล็กน้อยนะ แล้วก็มีเก้าอี้นิดหน่อยอีกนะครับผมโอ้โหเก้าอี้มาก นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้นะครับ นั่งตรงนี้ไม่ได้แล้ว นั่งนี้ก็ขวางเดินเขาโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะ ส่วนตรงนี้น่าจะขายของแหละทุกคนมาดูว่าเราจะขายอะไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอคิดก่อน <laughs> ขายดีอ๋อไหนๆก็ได้เราทำภารกิจหนึ่งภารกิจเลยดีกว่าทุกคน วิน เอาน้ำให้มันหน่อย ไหนๆก็ได้เราทำภารกิจอีกหนึ่งภารกิจเลยก็แล้วกันคือขายของให้ครบนะ ทุกชิ้นซึ่งตอนนี้เราขาดอะไร เราขาดสองอันนี้ก่อนงานแล้วงั้นเราขายเลย นะขายอย่างละ6นะก็อย่างละ6ก็ อันนี้ใช่ปะล่ะ candy อันนี้อ่ะ candy ไป candy ไป candy ไป4ไหมอันนี้เป็น5 6แล้วก็มาต่ออันนี้1ผิดอัน2เอ๊ะหรือว่าผมจัดแบบใหม่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่เอา แบบนี้ดีละ4ใช่ไหมแล้วก็5 6นะครับผม ประมาณนี้นะ ตรงนี้เข้ามาแล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนกับชั้นหนังสือ อันนี้แค่5 นี่แค่5เองนี่หว่า ผมอยากให้ตรงนี้มันครบ6มันจะได้แบบสวยงามทุกคนเอาแล้ว ไม่เป็นไร candy เราลบไปแค่อันเดียวไม่เป็นไร เพราะว่า candy มันขายโคตรถูกแล้วมันไม่คุ้มมากๆเลยสำหรับการที่วางนะโอเค อ่ะแล้วเราก็ซื้อในส่วนของสมุดสัก200 candy สัก200แล้วก็วางเลยทุกคน นี่ก็วางตัวของสมุดนะครับผม วางไปเรื่อยๆโอ้โห นิ้วผมยังโอเคอยู่นะ โอเควางไป วางไปและวางไปโอเคเราขายของทุกอย่างแล้วก็ร้านแล้วก็ วาง ถึงที่สุดแล้วอะวางถึงที่สุดแล้วอะนะครับผมนะต่อมาปัญหาต่อมาคือว่าการคิดเงินจะทันไหม1 2คือว่า เรตติ้งเราแค่ 4.1 เพราะว่าเรายังไม่มีกำแพงใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร ตอนนี้เราขอตกแต่งภายในเพิ่มเติมตรงนี้มันยังว่างๆอยู่ใช่ไหมทุกคนใช่มันยังว่างๆอยู่ หาเลสใส่เดี๋ยวมันก็ไม่ว่างแล้วทุกคน ตรงนี้ดีกว่าทุกคน แล้วก็ตรงกลางใส่เป็นต้นไม้ดีกว่าตรงกลางใส่เป็นต้นไม้ดีกว่า ใส่ไปนี้ดูเสร็จละ เก้าอี้อีกตัวหนึ่งก็ได้ โหมันไม่ได้หรอวะ นอกจากแบบนี้ อย่างนี้ก่อนแล้วก็นี่ แบบนี้ก็ได้นะ ใช่แบบนี้โอเคโอเค เราจัดของเล็กๆน้อยๆแล้วทุกคน จัดของดูดีมีความดูดีแต่ตรงนี้ผมมองว่ามันดูโล่งนะ มันดูโล่งจะทำไงเหรอ ตกแต่งสิครับผม <laughs> ตกแต่งสิครับผมเอาต้นไม้ขนาดเล็กไป นี่เราไม่ต้องเอาเก้าอี้มาวางก็ได้ มันดูแบบว่าเป็น มีความเป็นธรรมชาตินะธรรมชาติ นี่ต้นไม้ใหญ่เกินไปหรือเปล่า โอ้ ผมมองว่ามันใหญ่เกินไปนะต้นไม้ต้นนี้ เปลี่ยนเป็น ต้นนี้ มันก็ดูแบบอนุกันไป อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะเอาเก้าอี้ไปตัวหนึ่ง ต้องวางสอนไม่ได้เหี้ยเลยเอาเก้าอี้ไปสักตัวหนึ่งนะครับผมนะ แต่ว่า ไม่จำเป็นต้องเอาเก้าอี้ตัวหนึ่ง เอาแล้วผมเดี๋ยวผมเป็นเจ้าพ่อแห่งการตกแต่งนะทุกคนนะ เป็นไอ้นี่แล้วก็ย้ายนี่มาแบบเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ วันนี้ก็สวย ประมาณนี้สำหรับร้านเราก็อิ่มตัวแล้วนะครับผมนะสำหรับการตกแต่งแล้วก็สิ่งที่ขายนะ แต่ตรงนี้ผมว่ามันไม่ค่อยสวยว่ะ ผิด กดผิด ผมลองเอาเป็นน้ำพุดูเพราะว่าน้ำพุมันเป็นอะไรที่สวยมากนะ เดี๋ยวผมลอง ย้ายนี่ไปไกลก่อน เบอร์ก็สวยนะ น้ำเปลี่ยน แบบนี้สวยกว่าเยอะเลย <laughs> ไอ้นี้ ทุกคนแบบนี้สวยกว่าเยอะเลย ได้ งั้นผมก็ต้องขายไอ้ตัวนี้ทิ้งก่อนตรงนี้ผมมองว่าเดี๋ยวผมจะสร้างกำแพง ให้มันสักหน่อยโอ้ ไม่ได้ใจแล้วไปตรงเนี้ย โอเคแล้วก็ย้ายเฟอร์นิเจอร์มา เอาเข้ามาดูก่อน ตรงนี้ดีกว่าเอาว่าตรงนี้จะเป็นประตูนะโอเคแล้วก็วางกำแพง แล้วก็วางประตู แบบนี้สิแล้วก็ วางต้นไม้แบบนี้แหละถึงจะสวยทุกคน ประมาณนี้นะสำหรับการตกแต่งนะครับผมนะแล้วก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเดียวว่ามันแค่ขยายร้านนะครับผมนะคลิปหน้าเนี่ยผมจะดูบทสรุปของ EP ที่ 5 ว่าทุกคนอยากให้ผมจัดร้านเป็นไงระหว่างยาวไปเลยแบบแนวยาวไปเลยไม่ได้มีอะไรกั้นนะแนวยาวไปเลยกำแพงก็มีกำแพงปิดแต่หน้าร้านรอบๆแล้วก็หลังคาแต่ว่าในร้านคือยาวไปเลยส่วนแบบที่2คือแบ่งห้องแบ่งโซนห้องชัดเจนนะครับผมนะสำหรับนี้คุณมีสิทธิ์เลือกทุกๆคนนะครับผมโอเคสำหรับนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ผมก็อาจจะแบบเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็รอดูผลโหวตของแต่ละคนนะ วันนี้เราก็จะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมนะใน EP ที่5เดี๋ยวผมจะกลับไปดูแล้วย้อนไปดู EP ที่5เนี่ยต้องแต่ละคนเนี่ยต้องการอะไรนะต้องการแบบว่าเป็นแบบ กำแพงล้อมรอบมีหลังคาปิดแต่ว่าร้านเนี่ยเปิดแบบ โซนอะไรก็แบ่งอาจจะแบ่งโซนแบบโซนนี้โซนนี้แต่ว่าของก็แบบว่าไม่มีหลังคาปิดคือโซนยาวไปเลยนี่คือแบบที่หนึ่งแบบที่สองคือแบ่งเป็นห้องอย่างชัดเจน นะครับนะ คุณมีสิทธิ์เลือกทุกคนนะครับนะใครอยากจะให้ผมสร้างร้านเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ใน EP ที่5นะครับนะก็อย่าลืมไปดูนะใน EP ที่5นะครับนะส่วน EP นี้ผมก็ขยายร้านได้เต็มที่หมดแล้วนะนะคือแบบอิ่มตัวแล้วตอนเนี้ยร้านผมถือว่าเป็นร้านที่อิ่มตัวแล้วนะนะคือพื้นที่มันตันแล้วถ้าเกิดจะต้องการจะขายให้มากขึ้นคือ ของตกแต่งอะไม่ต้องมีนะเราซื้อแบบขายทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับนะสำหรับเกม Roblox นะครับผมในแบบนี้และใน ซีรีส์อายุน้อย100 บาท <laughs> อายุน้อยร้อยล้านนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลากันก่อนนะคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันมาก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย